วันนี้น้องมานะคะ ก็เลยจะพาไปเที่ยวคาเฟ่ที่นครปฐมกันค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาคลิปไปทำด้วย แล้วก็ไปนั่งเล่นด้วย ไปเที่ยวกัน
ตั้งกล้องแป๊บ
ว้าว คิวเขาปลูกด้วยกันปะ ว้า คนเยอะ โอ้ชอบแบบนี้แต่ว่าหน้าแบบ โอ้ เห็นฉันไหมเอ้ยเชียงใหม่
ต้องกินผักสด
อืมอืมอืม맛있어
맛있어?
음. 음. 이거는
고맙습니다.
음. 내가 영상 찍고 있어. 인터넷은 빨리.
와.
ป่ามาก
여기 맞 아?
<laughs> ว้าสบายมาก
เดี๋ยวมีจระเข้จระเข้
จระเข้
จระเข้
พ่อ
ตรงไปซ้ายมือด้านนู้นก็มีที่นั่งค่ะหรือว่าอยากนั่งแถวนี้ก็ได้เหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ สลัด หรือกินแค่เค้ก
아메리카 노 또?
เอาเซอร์อ๋อ
나는
อืม จัน อืม อร่อย ปาริเซียง ปาริเซียง อ๋อ
싸버려야 되지.
아니 그래서ไม่อยากกินของ
맛있네. 먹어봐. 먹어봐.
아니 เดี๋ยวกินเอง
먹어봐.
아니
맛있다.
อืม อืม ไม่สนใจเลย
เขาไม่สนใจ
<laughs> ไปแล้ว
เขาหิว
เขาหิว วันนี้จะไปหาคุณเดียที่ห้องนะคะ ตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าชอบห้องคุณเดียมาก แบบ เป็นเกียรติมากที่วันนี้คุณเดียชวนเราไปที่ห้อง ก็เดี๋ยวจะถ่าย นู่นนี่นั่นมาให้ดูนะคะ ก็แบบไปกินข้าวนั่งคุยกัน ไปด้วยกัน ว้าว
สวย
สวยจัง ขอบคุณค่ะ อี เอา ว้า สวยจัง
ต้นไม้ด้วย
โอ้ ว้า ดูปอก นี่나는
여기 있습니다. 공주님.
고마워. 공주님 ไข่เขาให้เบอร์สองแม่เต็ม ของใครเยอะกว่า
맞아.
음, 맛있 다.
이것도 맛있다.
먹어 먹어.
애기 이거 맛있어.
ชิมชิม
My one.
อืม ของสวาน 맛있 어.
오, 나 이거 좋아.
อืม มีคนดูดอร่อย มาห้องคนสวย
เปิดไม่ออก มันจะกัดกันนะ
<laughs>
ไปไปไป ห้ามกัดกันเป็นแผลเลย
ห้องน่ารักมากเลย ว้า
หยุดเลย
ใครมาบ้านหนูเนี่ยใครมาบ้านหนู ใครมา คุณป้าคือใคร คุณป้าสองคน
อะไรคะ
คุณป้า ไปไหน
อย่าเพิ่งใจเย็น
ไอ้ไงใครมาบ้านหนู ใครมาบ้านหนู
ไปไหนไปไหน
น่ารักอ่ะ อ้าวคนสวยทำแผลให้ โอ
น่าจะเจ็บ
้
เอ้ยมันแค่เย็นมันแค่เย็น
อ๋อ โอเคค่ะ
괜찮아?
พอสอรู้จักคุณเดียเพราะห้องนี้เลย ว้าว โอ้ สวยมาก
와.
มีเด็กมาอ้อนนะ มีเด็กมาอ้อน
아니 뭐야? 응.
โอ้
ใช่ค่ะ 이게 똠양이야.
กินแชร์แทนก็ได้
ก็ได้
<laughs> เพราะว่า เยอะ
옥양.
โอเค
ว้าว น่าทานมาก มาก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  มีไฟด้วย ว้าว
โคต้าแล้ว
เลยต้องเอามาเลี้ยงต่อ อืม เพราะว่าเดี๋ยวมันกรอบอยู่ไง
เกิดใหม่แล้ว
สวยอยู่แล้ว ไม่แต่งก็สวย
เปรี้ยวใหญ่มาก
อืม
หมูก่อนเลย
ขอบคุณครับ อืม
ใครจะแก้วคุณใครเนาะ อันไหนร้านไหนร้านไหนนี่
จริง ฝั่งนี้นะ
ว้ายเจ้าค่ะ อร่อย มันจะหวานปรับขึ้นนิดนึง ไม่ปรับไม่เป็น
ว้าว
ตอนนั้น
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อ๋ออ๋อ
ว่าไงครับว่าไงคร
อยากัโค้ง
บ
เจ็บ
ไข่ ไข่ มีคนมาติด คุณยาย
อืมติดคุณยายงวด
เอ๊ะ
ไหนเขาถ่ายอยู่ต้องน่ารักนะถ่ายอยู่เดี๋ยวเขาหาว่าก้าวร้าวนะ
อุ้ย ว้า
1 ขวบ
1 ขวบ น้องเดีย Happy birthday to you
Happy birthday
เฮ้
ขอให้มีความสุขนะคะ
คำศัพท์
ขอให้มีงานเยอะๆ มีแต่คนรักด้วย
อุ้ยน่ากินจังขอบคุณครับอธิษฐานก่อน เย้ ขอบคุณครับคำซามิตา อุ้ยน้องเริ่มอ่อนแล้ว อ้วนค่ะแต่อ้วนกินไม่ได้นะคะ
น่าเคียว ไว้สวยมาก
ใครด้วยเหรอ
มาเร็ว น้องแกล้งใคร เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แต่มันจะต่อกันอยู่แสดงว่า
ขึ้นก่อนเอาให้มันตั้งก่อนเลย เดี๋ยวลงไปก่อน โอเค แล้วอันนี้
ปลอมมาก
สวยอ่ะ
สวย
คนสวย
ว้าวบอลคืออะไรนะ
หันหนี
ต้องหันข้าง
อุ้ยเขาอยู่นิ่งแล้ว นวดดินวด
โย สวยค่ะ สวยค่ะ
เหมือนเด็กเลย
ไว้ไหนที ตรงนี้ก่อนใช่ไหม
บายบาย
บ๊ายบาย